มาค่ะเพื่อนๆบ่ายนี้มาหาอะไรแซ่บๆกินกันดีกว่านะคะ นี่เลยจ้าสมพรก็ได้มะละกอหลังบ้านมานะคะ ก็นำมาสับๆแบบนี้แล้วก็จะนำมาตำส้มตำจ้า นี่นะคะสับเป็นเส้นๆแบบนี้ นึกอยากกินส้มตำนะคะ วันนี้ตำแบบง่ายๆเลยจ้า ในตู้เย็นก็จะมี กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มีแหนมอยู่ แค่นี้เองนะคะ วันนี้จะตำใส่กุ้งแห้งแล้วก็แหนม ก็จะมีพริก มีกระเทียม มีมะเขือเทศนะคะ มะนาว อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ เหลือ แล้วก็น้ำตาลจ้า นี่นะคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ วันนี้ไปเลยค่ะ เราไปตำกันเลย แบบง่ายๆนะคะ นึกอยากกิน ไปเลยค่ะ ไปตำกันนะคะ นี่นะคะก็จะใช้ครกนี้นะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็ ใส่พริกลงไปนะคะ พริกวันนี้นะคะจะใส่แค่ 4-5 เม็ดพอนะคะ ตำให้แหลกเลยนะคะ นี่จ้าตำแหลกแค่นี้นะคะ แหลกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปก่อนนะคะ มะละกอหลังบ้านนะคะ ก็มีอยู่ ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะสมพร นำมาสับนี้ก็ลูกเล็กก็ได้ เยอะอยู่นะคะ ก็จะได้ส้มตำจานหนึ่งพอดี ตำกุ้งแห้งให้ นิ่มๆหน่อยนะคะ วันนี้ไม่มีหอยดองไม่มีปูเค็ม ตำแบบง่ายๆกันเลยจ้า ตำกุ้งแล้วนะคะ ก็ใส่มะละกอลงไป มะละกอวันนี้สมพรใช้สับเอานะคะ ไม่ได้ใช้ที่ใส่ขูด ใช้มีดสับเอาก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราก็ตำให้นิ่มๆนะคะ นี่จ้าเราก็จะ เติมเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ อย่างแรกก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ ประมาณ ช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ก็บีบมะนาวลงไปเลยนะคะสมพรก็ใช้มะนาว2ลูกนะคะ ส้มตำก็เป็นอะไรที่กินแล้วไม่เบื่อนะคะ กินได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ส่วนมากสมพรก็จะไม่ค่อยได้ ตำกินนะคะ จะเน้นเป็น อาหารกับข้าวมากกว่านะคะ วันนี้นึกอยากกินก็เลย ทำกินนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า นี่นะคะเราก็ ตำให้เข้ากันนะคะ สีสันวันนี้จะไม่ค่อย แดงเท่าไหร่นะคะพริกจะเป็นพริกเม็ดเขียว ไม่มีหอยดองนะคะวันนี้ ตำใส่กุ้งแห้งแล้วก็ แหนม ตำกินคนเดียวจ้าวันนี้ นั่ง กลางบ้านเลยนะคะขัดสมาธิกับเสื่อเลยวันนี้ ก็จะดู ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ นี่เลยจ้าสี แค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้วนะคะสำหรับ เมนูส้มตำ กุ้งแห้งนะคะวันนี้ มะละกอสับก็จะเป็นชิ้นๆเราก็ ตำให้นิ่มๆหน่อยนะคะ นี่ ชิมสิ รสชาติก็ใช้ได้แล้วนะคะ ไม่ค่อยเผ็ดนะคะวันนี้ เราก็ใส่แหนมลงไปเลยนะคะ นี่เลยจ้าตำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็น่ากินอยู่นะคะนี่ สีจะไม่ค่อยสดใส ชวนกินแต่รสชาติก็อร่อยนะคะวันนี้ ส้มตำมาแล้วจ้า นี่นะคะก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆเลยนะคะวันนี้ ตักใส่จานเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วส้มตำกุ้งแห้ง มีแหนมอยู่ด้วยนะคะ นี่จ้าก็น่ากินอยู่นะคะรสชาติใช้ได้เลยแต่สีจะไม่ แซ่บนะคะ นี่อร่อยอร่อยจ้าวันนี้ก็ ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ ตำเองกินเองง่ายๆเลยนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครชอบกินส้มตำมาเลยจ้าอร่อยอร่อย นี่นะคะคลิปหน้าสมพรจะมีเมนู อาหารอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ วันนี้สมพรก็ ขอตัวไปกินส้มตำก่อนนะคะแซ่บๆจ้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ